ใหญ่มากดูนี่
มีใครรู้จักเจ้าผัก Kohlrabi ไหมคะ Sand carrot หรือแครอททรายที่เขาเคลมว่าหวานกว่าแครอทที่ปลูกปกติในดินค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่ปารีสนะคะ อากาศดีมีแดด เพนนีพาเพื่อนๆมาเดินตลาดดูของกินอร่อยๆกันค่ะ
D'ALIGRE Market ตลาดของคนท้องถิ่นเขต สิบสอง เปิดทุกวันหยุดวันจันทร์วันเดียวนะคะ จะมีอะไรบ้างตามเพนีไปดูได้ใน Aroi Paris เลยค่ะ ช่วงนี้ก็ จะมี กระเทียมนะคะ กระเทียม หลายๆคนจะบอกว่ากระเทียมมีมีหน้าด้วยเหรอ แต่ช่วงนี้เขาเรียกเป็นกระเทียมสดนะคะ fresh garlic ก็ที่นี่ก็จะใช้ทั้งต้นกระเทียม แล้วก็ตัวกระเทียม asparagus อันใหญ่มาก ใหญ่มาก นี่ เป็นหน้าของเขานะคะ ช่วงนี้ asparagus ก็ราคาสูงนิดนึง แต่ว่า อร่อยแน่นอน นี่เขาก็ แกะทับทิมให้ดูนะคะ อ่า มีบริการหั่นให้ด้วยนะคะ ก็สังเกตได้นะคะ จะเป็นตลาดของคนท้องถิ่นจริงๆ เห็นแต่คน local เนี่ยลากกระเป๋ามาเองนะคะ เอาใส่ถุงเองนะคะ ผลไม้ที่นี่ดู local มากนะคะ ก็จะมีแบบพวกส้มมะนาวของที่ใช้ประจำวันเลยนะคะ แตง อันนี้ก็เป็นหัว fennel นะคะ คนฝรั่งเศสก็ชอบใช้ เพราะว่ามันหอม เดี๋ยวเราไปดู ว่ามีอะไร
ตลาดสดในปารีสส่วนใหญ่รับแต่เงินสดเท่านั้น ไม่มีโอนหรือรูดบัตร อย่าลืมพกเงินสดกันมานะคะ ผักผลไม้ในตลาด D'ALIGRE เนี่ย ก็จะเป็นแบบ basic ซื้อไปทานกันที่บ้านในชีวิตประจำวันจริงๆ ไม่ได้มีของแปลกประหลาดหายากแบบในห้างบงมาเช่นะคะ วันนี้อากาศดีแดดแรงเดินสบาย ตลาดนี้ยาวตามเส้นถนน ซึ่งเป็นเส้นค่อนข้างลึกเหมือนกัน เพนนีก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เมืองนอกเขามีมันฝรั่งหลายแบบนะคะ ไว้มาเล่าให้ฟังค่ะ มีใครรู้จักเจ้าผัก Kohlrabi ไหมคะ เป็นผัก root vegetable กินดิบกรอบๆหรือสุกก็ได้ค่ะ ผักสลัดต่างๆก็มีนะคะ ช่วงนี้ใกล้ซัมเมอร์แล้ว มะเขือเทศสวยๆก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ Sand carrot หรือแครอททรายที่เขาเคลมว่าหวานกว่าแครอทที่ปลูกปกติในดินค่ะ ลูกกวานาบาน่านี่คล้ายๆน้อยหน่าบ้านเรานะคะ ตลาดในปารีสถ้าอยากได้อันไหนก็หยิบเองได้เลย พ่อค้าที่นี่เขาไม่ห่วงของค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามา section ในร่มนะคะ ก็จะมีร้านขายชีสอยู่หลายเจ้าเหมือนกัน ดีหมดทุกร้านค่ะ เลือกเอาได้เลยตามชอบนะคะ มีซีฟู้ดทั้งแบบสดหรือว่าแบบกึ่งสำเร็จก็มีค่ะ ปาเต้และ terrine ร้านนี้เป็น condiment นะคะ olive oil mustard vinegar ร้านนี้ขายซีฟู้ดค่ะ อันนี้เขาขายไวน์นะคะ จะบอกว่าไวน์ที่ฝรั่งเศสถูกและดีแนะนำดื่มทุกวันค่ะ ตอนเช้าๆเพนนีก็มาซื้อโยเกิร์ตที่ร้านนี้นะคะ ร้านชีสค่ะ เขามีเป็น pot เล็กๆนะคะ เป็นโยเกิร์ตพร้อมทานได้เลยค่ะ เรากลับออกมา outdoor ใหม่นะคะ ตลาดนี้จะมีโซนตรงกลางที่เป็นลาน flea market หรือว่าลานขายของมือสองค่ะ ดูสิคะเขามีทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่เสื้อผ้าใช้แล้ว จานชามรองเท้า ใช้เวลานานในการเลือกดูเหมือนกันค่ะ เพราะว่าต้องคุยเองหมดเนี่ยนะคะ ดูสิคะ กองพะเนิน อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ flea market ของตลาด D'ALIGRE เนี่ย ราคาถูก เพราะว่าเป็นของทั่วไปไม่ใช่ของแบรนด์เนมค่ะ ถึงแล้วร้านขนมดังใกล้ตลาด Aux Merveilleux de Fred ร้านขนมโบราณฝรั่งเศส Merveilleux ที่เขานำมาประยุกต์ เป็นเมอแรงสลับชั้นกับวิปครีมคลุกด้วยช็อกโกแลต รสพิเศษเดือนนี้คือพิสตาชิโอค่ะ ไซส์ปกติชิ้นละ สี่ ยูโร หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท รส original ก็คือช็อกโกแลต แต่เชฟเฟเดริกก็ create นะคะทำมาหลายรสให้พวกเราได้ลองค่ะ ร้านนี้ปัจจุบันมีหลายเมืองใหญ่ทั่วโลกนะคะ ลอนดอน นิวยอร์ก เบอร์ลิน บรัสเซล อันนี้เป็นแบบชิ้นใหญ่นะคะ แบ่งทานกันได้ สี่ถึงหก คนค่ะ เรามาลองกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เป็นรสพิสตาชิโอขนาดมินิ สองจุดสอง ยูโร หรือ แปดสิบ บาท ข้างในก็เป็นเมอแรงสลับวิปครีม ด้านนอกเป็นถั่วพิสตาชิโอ เมอแรงฟูเบามากๆ ไม่หวานค่ะ
มันเป็นแบบ light เมอแรง เป็นขนมทางตอนเหนือของฝรั่งเศส
เรามาลองกันอีกรสนะคะ รสคาราเมลค่ะ ครีมด้านในเป็นครีมคาราเมล ด้านนอกก็คลุกด้วยเมอแรงกรอบ เมอแรงของเขาเนี่ยจะบอกได้ว่ามันเป็น signature มากๆ ดีจริงๆ เบาละลายในปาก อร่อยมาก หวานน้อย แนะนำเลยค่ะร้านนี้ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ปารีสยังมีของอร่อยอีกเยอะ อย่าลืมกดติดตามเชฟเพนนีนะคะ